เยลโลหมูอะ
เอาแบบตัวเดินได้ปะอ้าวเฮียโดนใส่หัวเลยวะ
ไม่เหรออะไร
ไอ้เฮียแกะไม่ได้ต้องมันเอา add-on ไม่เห็นมา
ห่วยเอ้ย
ใช่ โอ้โห มันไปคนที่ปั่นเครื่องระเบิดเมื่อกี้มันมีคนปั่นเครื่องอยู่เว้ย
เพื่อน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 
ปั่นและสบายไม่มีรู้
ไม้จะหมดแบบเอาเนี่ยนี่นี่ไม่ใส่ดาบป่ะหรือไม่ได้ใส่
อ๋อ
ไม่ได้ไทย
โอ้ดีนะเนี่ยได้ด่านนี้ไอ้สัตว์
เอ้า แม่ผมตรงนี้เฉย
โอ้โหไอหมู
เชี่ยถ้าอันนี้ไม่ออกอีกอันหนึ่งกูไม่หานะกูปั่นก่อนแล้วไอ้สัตว์ค่อยไปแกะไอ้เหี้ย แท้ปั่นอยู่ใช่ปะเดี๋ยวไปช่วยให้
ยังก่อนน้อง
ออกที่เถอะ
ห้าสิบแล้ว
ตามกูอยู่นะ
สวย
ดึงเพื่อนได้นะ
กูมาแล้ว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 
ไปดึงเพื่อนเลยเสียบันอยู่
เพื่อนแกะหัวอยู่ข้างบนอะตรงเครื่องที่มึงปั่นอะ
พับรัวรัววนมือคืออะไร
แย่แล้วเฮียกูไม่ได้เปิดมามาไปด้วย นี่ปั่นเลยเสีย จุกที่หลังซวย
ปั่นได้ปั่นด่ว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 น
จุกที่หลังซวยเสียจุกที่หลังซวย
มันไม่เครื่องวะ
ไอ้เฟิร์นอยู่นู่นลงข้างล่างลงข้างล่างเราลงข้างล่างไอ้เฟิร์นเล่นบอลอยู่แล้วลงล่าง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 
ด่วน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 
นี่ห้องเย็นมีเครื่องห้องเย็นมีเครื่องห้องเย็นมีเครื่องเสียห้องเย็นมีเครื่อง
สโลสุดๆไอเวน
ได้ไปรอช่วยก็ได้เพื่อนอยู่นี่อ่ะ
โอ้ย ปั่นก่อน
ชิวแล้วมันถอดหัวกันออกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมาลากมาบล็อกบล็อกหลุดบล็อกหลุดทีม ทีมบล็อกหลุดทีม
อะไรวะ
ไม่ทันละ
เอา
เฮ้ยเฮียแล้วเพื่อนล่าออกมา
ได้เพื่อนได้เพื่อน ปั่นต่อ
ปั่นต่อเฉย เกินไปอ่ะเปล่า กลับปะน่ะ น่าจะเอาแขวนเสาเดิมอะระเบิด
กวาดในห้องน้ำ
ลงรูปะวะ
อ่าอ่า
ไปก่อนละ
มาแล้ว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 
ทำเครื่อง
ไปก่อนเลยดิไอสัตว์
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
เออ ช่วยเรามาดึงมือให้หน่อยดิ
คือว่าอยู่กับกู
ห้องน้ำอ่ะจะเสร็จ
ห้องเย็น
เสียทำเครื่องอะไรก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องมาละ ปั่นไม่ต้องหิว
กั้นหน้าต่าง
ยาเร็วเข้ารีบปั่นเร็วเข้า
ลูกอยู่ที่เดิมเหรอ
หน้าต่างกระถือไม่ไวเลย
เดี๋ยวโดดโดดโดดลงไป
มามากำลังจะออก กำลังจะออกให้ออกมาแล้ว
อยากตีครบสี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเฟิร์นใช้ไม้หมดแล้วไอ้สัตว์
เอากูพับรัวๆเลยวนไม่ได้พี่
โอ้โหไอ้เหี้ยห้องน้ำมีปะเนี่ยโอเคห้องน้ำไม่อยู่ข้างล่าง
มีมี สองแผ่น
เป็นสลิงมาเลยเหรอ
มึงมาห้องน้ำเหรอ
เออ
อ้าวไอ้พี่อะไรกูเลย
<laughs>
มึงทำห้องน้ำก็ได้
เอาบอกให้ ยังไม่ต้องใช้ไม้ โอเคกูไปล่าออกให้ถ้าไล่กูนะไล่มึง save the best ไอ้เฟิร์น ไอ้เฟิร์น save the best
เออ
Всего лишь два генчика отбегал кролик. Пойдет. А, на текущий... Вот сюда. Тут же открыто, да? Да, отлично. Эм... Ну, палеток она мне наскидывала знатно. Тем более хороших палет. Сывовеньких. О! Не, а, не, го сюда. Вот я за этим пойду, месье. Кладетка тут сидит, чинит, я это знаю. Но я предпочитаю пойти. У меня, э, ка- э, у меня способность откатывать гены напрямую зависит от ноков, которые я делаю. Блин, прыгнул, а я надеялся фейканет. На Бладласте будем закрывать. Эта палетка не сильно сывовая. Ну, все закрыли. Э, вешаем. Ну, такой ман. У, не, у него геймплей такой скучноватый. Это ж не, не Нюрса, которая супер динамичная. Которая ловит суров каждые пять секунд. Это вот пеший эм один. Тут уже не от меня зависит, извините. Эм, так, вот здесь вот сидят двое, Нея и Кладетка, насколько я помню. О, я буду рашить. Хорош. Эм, причем обязательно, наверное, с этой стороны давайте. Еще будет в дырку прыгать, а мы ее так обойдем. Или не прыгает. Ну да, закрываем просто. И тут в любом случае хит. Тут, ну, перетягиваться некуда, да? А, нет, тут палетка. Окей. Тогда ломаю. Он наверх пошел. А, нет, он сюда пошел. Ну ладно, go за ней. Палеток она, кролик там хорошенько накидал. Нужно вот как-то обходить. Тут коробка, да? Эм, вот эта местность уже не очень. Стоп, стоп, стоп. Кролик. Это кролик. Вот я лучше за этой дамочкой пойду. Этот ставит спинки. Тут я ничего не могу поделать.
เออ ไอเฟียไม่รู้จักบล็อกนะไม่อ่านเกมแล้วเขามี Save the Best
วะ ไหนไอ้เหี้ยไม่มีใครบอกเลย
มึงทำเครื่องได้มึงทำเครื่องได้มึงทำเครื่องได้มึงทำแล้วกูโดดจริงไง
<laughs> โดดจริงไง
โอ้ยไก่ชิบหาย
โดดจริงไง
มันจะระเบิดห้องน้ำมันเนี่ยระเบิดห้องน้ำจริงด้วย
ทันปะ
ไปทางไหน
ก็จะไปห้องน้ำแหละจะไปไหนล่ะ
ระเบิดเหลือห้าสิบเปอร์เหลือห้าสิบเปอร์
เพื่อนช่วยป่ะไอ้เฟิร์น เฮ้ยเดี๋ยวนะแปลกๆแล้วอยู่กับกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปช่วยก่อน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนบอกหน่อยดิ
มันไม่ไล่กูนะมันกลับไปแล้วนะมันไม่ไล่กูนะ
เพื่อนหายไปจาก map เพื่อนหายไปจาก map
แท้ต้องเป็นคนไปช่วยอ่ะแท้ยังไม่โดนแขวน
ตอนนี้ปั่นอยู่ข้างบนสองคนน่ะ
โอเค
กูอยู่ไม้กูอยู่ไม้กูอยู่ไม้กูมีแทงกูมีแทง
ไอ้เหี้ยมันแต่ย่อย่อตีอย่างเดียวดิ
เฮ้ยจะเสร็จแล้วไอ้
จะย่อตีแต่
ปั่นเครื่องให้เสร็จแล้วก็ได้
เฮียจะเสร็จจะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องพอจะเสร็จแล้วไม่ทันไม่ได้ไม่ได้มันมา
ไอ้แซ่ไปแตะดิ
แต่แต่
แต่เครื่องแต่เครื่องนั่นนั่นน่ะ
เครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้วเครื่อง
ไหนวะ
เครื่องหน้า
จะเสร็จแล้วอุ้ยดึงขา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 
หน้าขวามือน่ะทางกูเนี่ยทางกูทางกูกลับมานี่ นี่ทางนั้นเนี่ย
ไหน
ไปปั่นเครื่องดี
แต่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 เครื่องดีแต่ดีแต่ดีเครื่องจะเสร็จแล้วแต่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 กูรอเปิดประตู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 
ยังไง เสร็จแล้ว
แต่ยัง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  แต่ยังแต่ยัง
no one no one escape death
ไม่มี perk มันครบ แล้วไม่ใช่หรอ กันหน้าต่างทื่อไวแขวนระเบิดแล้วก็
เอ่อ
save the best ครบแล้วโอ้โหนับ perk ปะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
บล็อกกูเสียบล็อกกู
เฮ้ยประตูยังไม่เสร็จมาแล้วเฮียอะไรล่ะประตูยังไม่เสร็จ
บอกก่อนโปรดิ บอกก่อนโปรดิ
อยู่ตรงไหนอะ
เสร็จแล้วประตูตรงขึ้นตะกี้เลยขึ้นตะกี้เสร็จแล้วขึ้นตะกี้เสร็จแล้ว
เฮ้ยดัก ไอ้เหี้ยวนกลับมา
เหรอ
ตรงขึ้นตะกี้เสร็จแล้วตรงขึ้นตะกี้เสร็จแล้วตรงขึ้นตะกี้เสร็จแล้ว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 กูบอกไม่ได้นะกูเจ็บ
สวย
ทันป่ะทันป่ะจะได้เปิด
บล็อกอีกทีกูบล็อกล้มเลย
ไหนวะ
เปิดเลยไหม
กูบล็อก
บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
ทันเป้ากูบล็อกได้
บล็อกไว้
เปิดเลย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 
เออ
อ้าวแล้วช่วยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเลยเอาไอ้เหี้ยเฟิร์น
กูต้องยื้อให้ก่อนอ่ะเออกูต้องยื้อให้ก่อนอันหนึ่ง โอ้ยเฮียกูว่ากูตายวะ
อะไรอะ บล็อก ไม่ทันตาย
เฮ้ยโอ้โหมันทะลุไปเลย
กูลงไม้ให้กูลงไม้ให้กูลงไม้กูลงไม้ กูลงไม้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 แล้วเสียขึ้นมาก่อนรอตันไม้กันแต่กู
เพื่อนมันเฮียได้อยู่
เปิดออกดิเปิดออกไปเลยเปิดออกไปเลยเฟิร์สเปิดออกไปเลย
สวยเปิดออกดิ ไปยื้อไว้หน้าประตูหน่อยยื้อไว้หน้ายื้อเพื่อนยื้อยื้อได้อยู่
ยืนอยู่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 
ไอสัตว์เอ้ยไม่ทัน
โอ้ไอ้นี่ไก่เกิน
เออ
มึงวนกลับมาดิเราบล็อกสองคนเนี่ย
เฮ้ย ชักปากกว่านี้
ไม่ชักหรอกว่าทรงสตรีมเมอร์ปะทรงเนี้ย
สวย ส่งสติ
อ่าแสดงว่าทรงสตรีมเมอร์ปะ
ใช่
นี่ได้ไงล่ะ
นี่ไงผีตัวเนี้ย
เฮียพีสี่ออกไปไอ้สัตว์
<laughs>
เมื่อกี้กูต้องพับก่อนนะกูว่ากูพับถ้าเกิดพับช้าแม่งไม่ไอ้เชฟเฟิร์สไม่ล้มไม่ล้มแน่เลย
นี่ไง
เยลโ
นี่ไงกูบอกเฮ้ยเอ้ยไอ้เชี่ย
บอกแล้วนะ
ลไทย
ทรงสตรีมเม
นี่เราเคย
ทีวี
อร์นะ
เจอแล้วไหม
ว่ะไทยทีวี
แล้ว
easy ว่ะ
ว่ะ
บอกแล้ว
มัน easy ใส่กูว่าไงวะ
อ้าว
<laughs> กูเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ แท้ถามมาที่หัวร้อนเหรอ
ไม่รู้มึงดูมันทีมดิ
เอ้ยอะไรอ่ะ <laughs> easy
<laughs>
โดนพับไม้ใส่เหรอร้อนเหรอฉุนฉุนฉุนมันออกไปเลยมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่เคยเจอมาก่อนนะ
มันออกไปแล้วฉุนด้วยฉุนฉุนเออมันออก
รู้ได้ไง
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วก็กูกด
มัน stream อยู่วะ
stream อยู่แล้ว easy ด้วยนะ
กูกดเข้ามาดู stream เออมัน stream อยู่ ฉุน
ไหนวะมาฉุดไว้ย้อนด้วย
ไอ้เหี้ยมึง
ฉุนฉุน
แล้วกูเข้าไปพิมพ์เข้าไปพิมพ์ในขอบใน
กูไป อี
เออเออ
ใน stream ใน easy เลย
เออไอสัตว์
เออ
ฉุนนะฉุนนะเนี่ยมันฉุนนะ
มาเล่น Legion แล้วนะ
มันฉุน
วิทนะวันนี้นะ
ฉุนฉุน ทุกคน
เปิดให้ดูย้อนหลังไปเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่ฉุนฉุนนะฉุนนะ
เฮ้ยนี่มาสามนะไอ้สัส
สตรีมเมอร์สายฉุน
ใช่เหรอ
<laughs> แล้วเขาคิดคุยอะไรอยู่เขาก็อุ้มเฉยเลยอยู่ตรงไม้
เพราะเอมามาควยอะไร
<laughs> ฉุนฉุน